สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูแป้งทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนการแลเงา โดยอันนี้คุณครูจะขอทบทวนก่อนเนาะ เราตีเป็นช่องใช่ไหมคะ มีทั้งหมด6ช่อง ช่องที่เข้มที่สุดก็คือมืด ความมืดหรือเงาใช่ไหมคะ แล้วเราก็เริ่มลดน้ำหนักมือให้เบาลงไปเรื่อยๆในแต่ละช่องจนถึงสว่างที่สุด โดยวันนี้คุณครูจะ ไม่ให้นักเรียนทำเป็นช่องแล้วนะคะ เราจะลอง ทำโดยไม่มีช่อง เราจะแรงเงาโดยไม่มีช่อง ให้มัน smooth ให้มันไล่น้ำหนักสีได้นะคะ ลองดูซิว่านักเรียนจะทำได้ไหม เดี๋ยวคุณครูสาธิตให้ดูดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะ เราก็จะทำเป็นช่องเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะทำแบบง่ายๆนะ เราก็ทำเป็นช่องเหมือนเดิม อันนี้คุณครูแนะนำให้นักเรียนทำเป็นช่องยาวๆนะคะ ช่องสี่เหลี่ยม ยาวๆหน่อยครูจะใช้ความยาวประมาณนี้นะคะ สัก 19 หรือ 20 เซนเนาะ หลังจากนั้นตรงนี้คุณครูจะให้แทนความมืดหรือความเข้มนะคะ เข้มหรือเงานะคะ แล้วฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่สว่างนะคะ สว่างหรือแสงนะคะ เงา แล้วก็ แสง เราจะมาเริ่มกันเลยนะ จำได้ไหมเอ่ย ช่องแรกรอบที่แล้วมันจะเข้มใช่ไหมคะ เข้มเราก็ทำเหมือนเดิม ให้นักเรียน ลงน้ำหนักมือเลยนะคะ แต่จะใช้วิธีตวัดนะ ก็คือกดน้ำหนักมือแล้วก็ ปล่อยมือตวัดออกไปแบบนี้ เราจะใช้สายตาของเรามองว่า ตรงช่วงเนี้ยมันเข้มแล้วใช่ไหม แล้วถ้าเราอยากให้ช่วงเนี้ยมันเริ่มสว่างมือของเราจะต้องเบาลง เบาน้ำหนักมือลงนะคะ แต่นักเรียนอย่าทิ้งเส้น อย่าเริ่มตรงนี้ บางคนแบบ อ้าว พอดีเข้มแล้วตรงนี้ เรามาเริ่มตรงนี้ดีกว่า มันจะไม่ smooth นะคะ นักเรียนก็ยังจะต้อง ตวัดเส้นจากจุดเริ่มต้นตรงนี้มาเรื่อยๆ เริ่มเบามือ เบามือเลยนะคะ เบามือเรื่อยๆนะ มันถึงจะ smooth นะคะ ค่อยๆไล่น้ำหนักสีโดยการมองสังเกตนะคะ วันนี้เราจะใช้วิธีการสังเกต ถ้าเราอยากให้ตรงนี้เริ่ม มืด เริ่มสว่างนะคะ อันนี้มันเลอะ เราก็ต้อง เบามือลงเรื่อยๆนะ เบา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  อ่ะ มันจะได้ประมาณนี้นะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันดูยังไม่เนียบ เราก็ ทำ ซ้ำๆแบบเดิมนะคะ น้ำหนักมือกดแรงๆหนักๆเลยตรงช่วงนี้เพราะมันเป็นเงา แล้วก็เริ่ม ใช้สายตาใช้น้ำหนักมือ นะคะ ไล่น้ำหนักลงมาเรื่อยๆ ให้เบามือ เบามือนะ แล้วก็ยิ่งเบาไปเรื่อยๆ เพื่อให้เกิดความสว่างหรือแสง ตรงนี้มันจะสว่างสว่างสีจะจางๆนะจ๊ะ เนี่ย โอเค มันก็จะประมาณนี้สิ่งที่นักเรียนจะทำ วันนี้ส่งคุณครูแค่นี้เลยนะ แค่นักเรียน สามารถทำการไล่น้ำหนักสีแบบให้มัน smooth ให้มันรู้สึกว่าเชื่อมต่อกันไม่เป็นเส้น ไม่เป็นขีด นะคะ ทำแค่นี้เลยวันนี้ สู้ๆนะคะ แล้วก็ทำเสร็จแล้วส่งคุณครู ในกลุ่มไลน์ห้องเหมือนเดิมนะจ๊ะ กลุ่มไลน์ห้องศิลปะครูแป้งนะคะ โอเค เรียบร้อย นี่ ประมาณนี้ จะต้องไล่น้ำหนักเข้มกลางอ่อนเหมือนเดิม แต่แค่มันเปลี่ยนจากเป็นช่อง เป็นช่อง เป็นช่องเนี่ย ไม่มีช่อง แล้วให้นักเรียนลอง control มือเฉยๆนะคะ โอเค บ๊ายบาย